สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะครับวันนี้อยู่กับคุณชมพู่นะครับ วันนี้คุณชมพู่เขาจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่างาน DGR ของปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้จะมีกำหนดการอะไรเป็นรายละเอียดงานเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟังจากคุณชมพู่กัน งาน DGR เนี่ยคือเป็นงานขับขี่มอเตอร์ไซค์รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ร่วมสมทบทุนบริจาคกับมูลนิธิโนเวมเบอร์นะครับ เพื่อที่จะต่อต้านมะเร็งต่อมลูกหมากและโรคฆ่าตัวตายสำหรับคุณผู้ชายนะ เรียกได้ว่าเป็นงานรณรงค์ที่งานการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลกงานหนึ่งเลย แล้วก็ผู้ที่ร่วมงานเนี่ยเขาก็จะมาขับขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมๆกันทั่วโลกในวันนี้วันเดียวกันนะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคุณชมพู่ครับงานปีนี้จะมีกำหนดการยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับงานสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจจะเข้าร่วมงาน DGR สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ สามารถเลือกร่วมขบวนได้ สอง แบบนะคะ จะมีแบบที่หนึ่งนะคะ ทุกท่านจะได้ร่วมขบวนแล้วก็ได้รับของระลึกนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แบบที่สองก็คือทุกท่านนะคะ ร่วมขับขี่แล้วก็ได้รับเสื้อหนึ่งตัวได้รับของที่ระลึกนะคะ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้ปีปีนี้นี่เขาร่วมง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
งะ
เพราะว่าค่าร่วมงานรวมทำบุญด้วยกันแล้วก็มาขี่รถกันเนี่ยแค่ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ
ใช่ค่ะ
คือถูกมากๆเลยอืม
ใช่ที่สำคัญคืองานจะจัดในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ
อืมงานจัดวันอาทิตย์ที่สิบเก้าช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเย็นขับขี่พร้อมกันทั่วโลกเลย
อืมดีครับแดดไม่ร้อนนะมาแบบสบายๆกันช่วงเย็นอืมแล้วก็เอ่อเส้นทางการขับขี่นะครับก็จะผ่านแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญในจังหวัดพิษณุโลกหมดเลยนะแล้วผมก็จะบอกว่างานนี้ทุกๆปีนะโชว์รูม Triumph Phitsanulok เนี่ยเขาจะจัดทีมช่างภาพตากล้องบันทึกทั้งภาพและวิดีโอนะเป็นที่ระลึกด้วยนะครับใครอยากจะมีแบบรูปหล่อๆตัวเองตอนขับรถเนี่ยงานนี้อย่าได้พลาดเลยนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากงานนี้นะครับสามารถเอารถอะไรก็ได้กี่ซีซีก็ได้มาเข้าร่วมนะครับไม่จำกัดประเภทรถนะครับแต่ขออย่างหนึ่งคืองานมันเป็นคอนเซปต์สุภาพบุรุษขี่มอเตอร์ไซค์เนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้แต่งกายสุภาพกันมานะครับแต่งกายให้สุภาพเอาหล่อเอาเท่เอาสวยที่สุดเพื่อที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณนะแล้วก็จะมีทีมช่างภาพมาคอยเก็บภาพให้นะขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับจะเป็นรถอะไรก็ได้ค่ายไหนก็ได้มาได้หมดนะครับขอแค่มีใจอยากมาทำบุญแล้วก็มาร่วมกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็เส้นทางการขับขี่ของงานในปีนี้นะก็จะผ่านเหมือนเดิมนะผ่านแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญในจังหวัดพิษณุโลกหมดเลยก็จะเริ่มต้นที่นี่นะครับที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะเสร็จแล้วก็จะขี่ไปที่ผ่านวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับแล้วก็จะไปขึ้นสะพานที่พระราชวังจันทร์นะครับเสร็จแล้วเราจะถ่ายรูปร่วมกันที่พระราชวังจันทร์นะครับเป็นหนึ่งรูปนะครับเป็นหนึ่งช็อตเสร็จแล้วก็จะขี่ออกจากพระราชวังจันทร์นะครับผ่านศาลหลักเมือง แล้วก็จะลงเข้ามาในเมืองนะ เพื่อมุ่งหน้าไปที่วัดจันทร์ตะวันออกครับ ไปเก็บรูปกันตรงนั้นอีกหนึ่งช็อตนะ เสร็จแล้วก็จะขี่จากวัดจันทร์ตะวันออกอะกลับเข้ามาในเมืองเนาะ ก็จะผ่านหอนาฬิกา แล้วก็ผ่านสถานีรถไฟนะครับ เก็บรูปสถานที่สำคัญสำคัญหมดเลย แล้วก็จบแล้วก็จะมาปาร์ตี้กัน meeting กันเบาๆที่โชว์รูม Triumph Phitsanulok กันนะครับ เข้าร่วมกันได้ทุกคนเลยนะ แล้วก็ที่เห็นว่าที่โชว์รูมปีนี้มีพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ มีดีเจบันนี่บีมาด้วยนะคะ สาวสวยสุดเซ็กซี่ค่ะ
อืม <laughs> กำลังดังเลยนะ คนนี้รู้สึกกำลังมาแรงเลย ก็จะมาให้ความบันเทิงกับผู้ร่วมงานทุกคนเลยนะ ที่โชว์รูม meeting กันที่หน้าโชว์รูมครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เสื้อที่ระลึกก็จะมีราคาเท่าไหร่นะ ที่เมื่อกี้แจ้งไว้
อ่าถ้าอยากได้เสื้อที่ระลึกอย่างนี้นะคะ
อืม
จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ก็คือสามารถร่วมขบวนได้นะคะ ได้รับเสื้อหนึ่งตัว แล้วก็ได้รับของที่ระลึกด้วยค่ะ ได้ร่วมงานปาร์ตี้ตอนเย็นด้วยนะคะคุ้มมาก
ของที่ของที่ระลึกสวยนะ แล้วผมจะบอกว่าเสื้อของปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วอีก <laughs> แล้วก็เสื้อของ DGR เนี่ยเขาจะเป็นเสื้อเจอร์ซี่นะ คือเป็นเสื้อที่ใส่ออกกำลังกายได้นะครับ เป็นเสื้อที่ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละ มันจะมีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะเป็น Air โฟร์ นะ คือเป็นเสื้อสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆนะ ก็เป็นที่ระลึกนะสำหรับปีละครั้งครับ ใครสนใจอยากรับเสื้อก็แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ปีนี้คือเข้าร่วมง่ายมากๆเลยนะครับ
จะบอกว่าเสื้อเขามีจำกัดจำนวนด้วยนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่ก็คือแค่ว่าได้จะได้รับเฉพาะคนที่ร่วมงานเนาะจำกัดจำนวนมากเลยนะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยผมเห็นเขาจะ fix หมดเลยนะแล้วอย่างปีที่แล้วอะเสื้อที่ผมใช้อะผมก็จะไม่เห็นแบบว่ามีขายที่อื่นเลยนะนอกจากในงาน DGR แบบไม่มีแบบแจกเป็นของที่ระลึกไม่มีอะไรเลยนะคือถือว่าพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับเสื้อที่จะร่วมงานวันนี้เนาะโอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องชมพู่มากนะครับ แล้วก็โชว์รูม Triumph Phitsanulok นะที่ให้มาเข้ามาถ่ายทำเนาะแล้วก็มาให้ทุกคนรู้จัก อยากให้ทุกท่านมาเข้าร่วมงานรณรงค์ขับขี่มอเตอร์ไซค์งานการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลกงานหนึ่งนะครับ อยากให้มาร่วมงานกัน ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเลือกชมชมเรื่องราวกันต่อ เดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ